สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีรอบดึกค่ะ สี่ทุ่มนะคะ วันนี้พอดีว่างก็เลยไลฟ์สดจ้า สาวดาพากินพาแซ่บมาแล้วนะคะ วันนี้พามาดูบรรยากาศขายของค่ะ ออกจะเงียบนิดหน่อยนะคะทุกคน แต่ว่าก็เหลือแค่นี้แล้วค่ะ รอลูกค้ามาเหมาอีกล็อตหนึ่งนะจ๊ะ ตอนนี้กำลัง คือเริ่มเงียบแล้วอะทุกคน มันดึกแล้วเนาะ สี่ทุ่มก็จะรออีกล็อตหนึ่ง คนเลิกงานอีกรอบหนึ่ง วันนี้น้องบูได้มาเอาไหมเนี่ย บูบูได้มาเอาไหม ฮะ บูบูได้มาเอาไหม ไม่ เผื่อแม่เขาถามไง ป๊าดกูเรียกสามรอบ ขึ้นแห้งแล้วบ่ เหลือแค่นี้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเติมถ่านไว้ก่อน ถ่านจะชอบหมดเวลาลูกค้าจะมา เติมไว้เยอะมันก็หมด ทยอยเติมเอา ขออยู่อีกนิดหน่อยค่ะทุกคนค่ะ คิดว่าน่าจะพอได้อยู่ ยังได้อยู่ นิดหน่อยค่ะ รอลูกค้าเลิกงานดึกอีกรอบนึง ชอบแบบว่า ถ้าเวลาที่จะเก็บนะทุกคนเขาก็จะมา มาตอนที่เราจะเก็บร้าน ตอนเรารอๆอย่างเงี้ยไม่มาหรอก เหลือแค่นี้แล้วค่ะ เหลือไม่เยอะแล้ว คือถ้าได้อีกคนหนึ่งก็คือจบ เก็บเลย เข้าบ้าน
เอานี่แดงไหม
ฮะ
ไม่แดง
เหลือใหม่เดียว
มาหน่อยไหม
สีชมพูบ่
เออสามไม้
นี่บ่
เออ
เอาเบิร์ดบ่
เออตัวแดงตัวนี้บ่
โอเค บ่เอา เอาไปโหลด <laughs> มาแล้วลูกค้ามาแล้ว <laughs> ดีใจได้รับจดหมาย <laughs> โอ้เห็นเนาะต่ำชมพู วันนี้ วันนี้เก็บติดแล้วด้วย ฮะ ลุงจะติดชมพู
Cover with them. You practically wrote the book. No, I didn't. I mean, not exactly. Besides, it's good for my career, and Paul's even talking me up to the publisher. He's Irish, yes. Does he have sexy accent? I haven't noticed. Is he single? Give me that. Where are you going? Come on, Maddie. Don't want about down. Here you are.
I thought I could use a little liquid courage before going in to face the masses.
You're gonna love it. It's a beautiful story.
Well, I have you to thank for that. If I had my way, the lovers would have tossed themselves into the lake by chapter ten. You're amazing, you know that? You balance me out, Maddie.
Do make a great team.
You do. Which is why I wanted to talk to you.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะวาจาพาสุข จ้า มาเหมาจ้า รอคนมาเหมาอยู่นะคะ อีกคนนึง ล็อตนึง <coughs> แป๊บนึง ตุ๊กตาอุ้มไปอีกตัวละ ทำไมมาเยอะกันจังเลยวันนี้ ได้กันหลายตัวละ ไปไปมามาน้ำคือบืดวะ หืม ยี่สิบสามคน จานง่อยๆกัน สวัสดีทุกคนนะคะ ทำอะไรกันอยู่บ้างคะ หลับกันหรือยัง นอนหรือยัง บางคนก็หลับนอนแล้วอ่ะ แม่ค้าก็ยังขายอยู่ กำไรขอบคุณค่ะป้าจ๋า อีกนิดหน่อยค่ะ ขออีกเจ้าหนึ่งพอละ ได้เจ้าหนึ่งก็เลยอีกเจ้า <coughs> มันเป็นสัจธรรม สู้ๆนะคะ ผมเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณช่องคุณมาลีนะคะ ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณนะคะ พอดีคนละครึ่งเขาน่าจะใกล้หมดกันแล้วทุกคน พอมีคนละครึ่งก็พอได้ขายหน่อย ตอนนี้ก็ ใกล้หมดจนหมดกันละ อุ้ย ว่าแล้ว หมวกกันน็อกตกค่ะ ขับเร็วจนหมวกกันน็อกตก <chuckles> คลื่นตรงนี้มันไม่ค่อยมีคนมองเห็นนะทุกคน น่ากลัวมาก แล้วมันตรงกับหน้าร้านเราพอดีเลยอะทุกคน กลัวแบบเขาก็ดนกระเด็นมาใส่รถเข็นในวันหนึ่ง คือดีคืนดีเนาะ เสร็จแล้วครับ <coughs> สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ดึกขนาดนี้ไม่หลับไม่นอน <chuckles> ใช่ค่ะ หลับนอนไม่ได้ค่ะ ขายของก่อน หาเงินก่อน ไหนนอนหลับฝันดีนะ หมึกย่างลูกชิ้นย่างน้ำจิ้มรสเด็ดนะจ๊ะ บอกไว้ก่อน เอามันกระบวยเดียวก็พอ อืม น้ำจิ้มอร่อยอร่อยค่ะ น้ำจิ้มอร่อยอร่อยรสเด็ด ไม้เดียว พิเศษหน่อยนะคะ มีผักชี ส่งลูกค้ากันค่ะ ลูกค้าก็ใกล้ๆเรานี่แหละ
ที่ของแฝง เขาบอกเขาถามไอเดียมาบอกของผู้หญิง
ส่งของจ้า
ที่เขาไปที่ศูนย์ราชการ
ผลไม้
เจ็ดร้อยห้าสิบ
ส่งของร้านผลไม้ข้างๆกันนี่แหละค่ะ เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายกันอยู่ตรงนี้ ตอนประมาณสัก ห้าโมงหกโมงเย็นนะคะ ทุกคนจะคึกคืนนะคะ คนจะเยอะ ลูกค้าเยอะแม่ค้าเยอะ มีห้าหกร้านอะ มีร้านน้ำ เป็ดย่างลูกชิ้นย่างสาวดา ลุงผลไม้ คุณป้าขายหมูปิ้ง <coughs> พี่ขายยำ แล้วก็ ป้าอีกคนนึงขายขนมโตเกียว มีหลายร้าน เอ่อ พี่อยู่จังหวัดยโสธรจ้า ชื่อพี่ดานะคะ พอดีมาทำงานอยู่ที่กทมค่ะ เขตดินแดงห้วยขวางนะคะ มาขายของ ภูมิลำเนาเดิมอยู่ยโสค่ะ ชื่อดานะคะ ชื่อดา ตัวเองเป็นคนที่ไหน <coughs> ผลสลากกินแบ่งอายุหนึ่งหนึ่งอ๋อ เก่งมาก หนูยังไม่นอนเหรอลูก <chuckles> ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ <coughs> <chuckles> อยู่จังหวัดอะไรคะลูก
Is that actually happening?
No, how are you feeling?
<chuckles>
Me? Better. Can't thank you enough for
อยู่จังหวัดอะไรเอ่ย
Just seems so.
ชุมพร
Oh, don't worry about me. I'll take a taxi.
Call me, let me know everything's okay.
จ้า เนี่ย <giggles> เลือกเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะจ๊ะ พอดีจะลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคนมีลูกค้าเข้า ขอบคุณนะคะ